สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักค่ะของชาวธาตุน้ำประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ และสำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ คือผู้ที่เกิดในส่วนของลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ซึ่งช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้เนาะก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผู้อ่านไพ่ช่องนี้นะคะ จะพูดค่อนข้างไวนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันสามารถปรับนะคะ <laughs> ความเร็วความช้าของคลิปได้นะคะ ที่ฟันเฟืองที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ แล้วก็ปรับระดับตามความต้องการได้เลยนะคะ ว่าอยากได้เร็วหรือได้อยากได้ช้านะคะ แต่ใดๆแล้วนะคะ ต้องเอ่อขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ <laughs> นะคะ ก็ในส่วนของการอ่านไพ่นะคะ ต้องบอกว่าโบเนี่ยไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะ จะเป็นคนที่สื่อสารกับคุณนะคะ ผ่านหน้าไพ่นะคะ ซึ่งในการสื่อสารของโบจะเป็นการสื่อสารเชิงบวกค่ะอะไรที่เป็นพลังงานไม่ดีและหรือพนาภัยสื่อสารมาในทิศทางที่มันไม่ค่อยโอเคอ่ะโบก็จะให้เป็นคำแนะนำไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็พยายามดึงดูดพลังงานด้านดีไปให้ได้มากที่สุดนะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะ และคำแนะนำใดที่สามารถไปปรับไปใช้ได้ก็ลองใช้ดูนะสำหรับใครที่เข้ามาใครที่เป็นชาวสองก็ดี หรือเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดีนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ และเราจะเริ่มต้นในการทำนายกันเลยนะในส่วนของการทำนายค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการดูภาพรวมก่อนหน้านะคะ แล้วก็ไปที่ part ของคนโสด part ของคนคุยไม่ชัดเจน และเป็น part ของคนมีคู่นะคะ จะแบ่งเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนแบบรู้เรื่องเลย เออ นะ แล้วก็ใครที่แบบว่า เออ ไม่ชอบฟังแบบยาวๆ ก็สามารถ เอ่อ ดูใต้คลิป คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ จะทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ก็ไปดูตามสถานะที่ที่ที่คุณอยากจะดูได้เลยนะ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ โบฝากกดถูกใจให้กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์หัวใจสองดวงใต้คลิปนะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดพลังงานด้านดีนะคะ และใดๆแล้วใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ไม่เคยกดติดตามนะจ๊ะ สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเช็คพลังงานของคุณกันก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะ ก่อนหน้านี้ค่ะชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนเจอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะคะ คนโสดคนมีคู่คนคุยไม่ชัดเจน เหมือนตัวของคุณเองกำลังโหยหานะคะก็ต้องกำลังต้องการรักแท้เออกำลังต้องการความรักนะคะกำลังต้องการคนที่เออมาเยียวยาจิตใจมาเป็นแบบคนของใจอะไรอย่างเงี้ยบางผู้บางคนอ่ะถึงขั้นแบบไปพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถึงขั้นแบบเออไปขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบว่าให้ให้ให้ลูกเจอสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะขอคนดีๆนะคะ ขอคนแบบเออเหมาะสมนะคะที่ที่แบบจะเข้ามาเป็นความอบอุ่นในหัวใจ นะคะสักทีอะไรแบบนี้เพราะว่าเจอความรักที่มันมันเหนื่อยมาเยอะแล้วมันยากลำบากมาเยอะแล้วนะคะหรือใครที่แบบมีคู่อยู่แล้วก็แบบเออขอให้คู่ของเราแบบเออเข้าใจนะกลับมาเข้าใจเราเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือพลังงานก่อนหน้านี้นะคะนะน่าจะเป็นในลักษณะนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าในส่วนของคนโสดค่ะในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนโสดชาวราศีมีนกรกฎพิจิกจะเป็นอะไรยังไงนะคะทีนี้ขอดูนิดนึงนะคะเช็คสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นิดนึงจะเป็นอย่างไรดูเหมือนกับว่าคุณนะคะจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินด้วยและเท่าที่เห็นนะคะดูเหมือนกับว่าช่วงระยะนี้คุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทั้งเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันนะโบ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 รู้สึกได้แบบนี้ถ้าเห็นเห็นหน้าไพ่ในลักษณะนี้จริงๆแล้วคุณอะ อยู่คนเดียวได้เก่งอยู่คนเดียวได้ดีนะแต่มันมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะนะคะบางผู้บางคนคุณก็คุณก็ใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกในการสกรีนคนนะคะในการสแกนคนว่าคนนี้เหมาะไหมคนนี้ดีไหมคนนี้ไม่ดีหรือคนนี้มาหวังผลอะไรแบบนี้นะคะและดูเหมือนกับว่าคุณเองอะช่วงนี้แอบส่องแอบมองคนคนนึงหนักมากซึ่งน่าจะเป็นคนที่ คอย support คุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานหรืออาจจะหมายถึงหัวหน้างานหรือคนในที่ที่ทำงานหรือเพื่อนเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะคะมีการแอบส่องแอบมองคอยดูคอยสังเกตว่าเอ้ยเขาชอบเราหรือเปล่าหรือเขามาแบบนี้เขาหวังอะไรเขาต้องการอะไรแล้วเขามีแฟนหรือยังคือมีการสืบส่องดูคนบางคนอยู่ในช่วงระยะนี้นะคะนะแล้วก็แน่นอนค่ะเราเป็นคนมีเสน่ห์เนาะมันก็อยากมีแต่คนเข้าหาไม่แปลกหรอกค่ะที่เราจะต้องไปนั่งแบบนั่งสกรีนคนอะเนาะไม่แปลกไม่แปลกนะก็ต้องเลือกที่ดีที่สุดอะใช่ไหมล่ะอ่ะขอดูหน่อยนะคะว่าจะมีคนเข้ามาแล้วจะมีคนเข้ามาในลักษณะไหนนะคะถ้ามีคนเข้ามาแล้วเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกได้นะคะถามว่ามีเข้ามาไหมหรอ ก็ ดูเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณแบบ ออกแนวแบบอยากได้เลยอะเออออกแนวแบบอยากได้อยากแบบครอบครองอยากเป็นเจ้าของคุณเลยอะแต่ว่าคนคนนี้โบโบเห็นบางผู้บางคนนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแบบนี้ได้เคยเคยผ่านสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มาแล้วนะคะหรืออาจจะเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะคะซึ่งยังไม่ได้ตัดขาดดีนะจ๊ะกับคนของเขานะจ๊ะเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะคะถ้าเกิดว่ามีใครมาแอลมาจีบใดๆแล้วสแกนสกรีนกันให้ดีๆว่าคนคนนี้เขาอยู่ตัวคนเดียวจริงหรือไม่โอเคนะพลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกได้นะคะราศีเมษราศีมิถุนราศีมังกรได้นะคะใดๆแล้วคนคนนี้อาจจะมีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลขแปดเลขเก้านะคะเยอะๆนะก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของบทสรุปและคำแนะนำนะคะให้กับ คนโสดชาวธาตุน้ำกันหน่อยนะคะคนโสดชาวธาตุน้ำขอคำแนะนำค่ะสิ่งที่บางครั้งบางทีเนาะความไม่แน่นอน มันอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามอย่าเพิ่งไปคาดหวังมัน โดยเฉพาะคนคุยหรือว่าใครที่เข้ามาในช่วงระยะนี้ที่แบบว่า เอ้ยอยากจะมาเป็นคนคุย อยากจะเข้ามาในชีวิตเราดูกันให้ยาวๆดูกันให้ดีๆนะ บางครั้งบางทีอ่ะมัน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 เข้ามาในในรูปแบบของคนคุยก็มีนะ พยายามทำให้เราชอบ พยายามทำให้เรารัก แต่ว่ามันไม่ได้อ่ะ เออ มันไม่ได้ เมื่อกี้มีคนมาส่งของน้องหมาเห่า <laughs> นะ ทีนี้เรื่องเรื่องเรื่องของคำแนะนำเนี่ยหน้าไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังกับความสัมพันธ์นะคะนะ คนโสดก็อยู่แบบตัวคนเดียวมันจะดีกว่า เออ แอบแอบบอกว่าโสดก็โสดไปก่อนนะคะ ค่อยๆคุยค่อยๆคบ ถ้ายิ่งแบบว่ามีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งบางทีอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเออรีบตกลงปรงใจรีบแบบ say yes เลยอ่ะ บางครั้งบางทีมันอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้ที่เราไม่คาดฝัน อาจจะ อยู่ๆไปจับได้ เอ้ยเขายังไปเลิกกับแฟนเขานี่หว่า เอ้ยอยู่ๆไปจับได้ เอ้ยคบหลายคนนี่หว่า อยู่ๆไปจับได้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่แล้วไม่ได้คิดกับเราจริงๆนี่หว่าอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น save หัวใจตัวเองให้ดีๆนะคะ แต่ใดๆแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ในลักษณะของเพื่อนไปดีกว่านะคะ คุยกันไปเรื่อยๆ เออรู้จักกันไปอะไรกันไป แต่ยังไม่ต้องคาดหวังในความสัมพันธ์แค่นั้นเองนะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจ้านะ เดี๋ยวเรา move กันไปต่อนะคะ ที่ในส่วนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะ และในส่วนของคนคุยนะ คนคุยไม่ชัดเจนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวส่องเองก็ดี หรือเป็นชาวราศีมีนกรกฎพิจิกเองก็ดี หรือธาตุน้ำเองก็ดีนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมไม่ได้เป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เอาไปอิน ไม่เอาไปน้อย ไม่เอาไปดราม่ากันนะคะ นะวิเคราะห์ตามเนาะ ขอเช็คพลังงานในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้หน่อยนะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยนะ คิดเยอะคิดมากเป็นกังวลกับอะไรอยู่ ทำไมอ่ะ ทำไมเป็น High Priestess นะ กำลังอยากจะตัดสินใจหรอ อ้าว คนคุย คนคุยไม่ชัดเจน ตอนนี้คุณอยู่ในโหมดของคนที่กำลังคิด กำลังตัดสินใจที่จะ ทำอะไรแบบเด็ดขาดนะคะ เพื่อตัวเอง เพื่อตัวเอง ต้องใช้คำว่าเพื่อตัวเองนะ เพราะว่าไพ่มันแอบบอกในลักษณะที่ว่าเหมือนคุณไปรับรู้อะไรมา เหมือนคุณรู้สึกอะไรมาบางอย่างกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลยทำให้คุณรู้สึกว่าต้องหยุด ต้องมาโฟกัสที่ตัวเอง ต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง เหมือนแอบส่องแอบเจออะไรมาบางอย่าง เหมือนเหมือนไปเจอบังเอิญไปเจออะไรบางอย่างนะคะ ของคู่กรณีคุณแล้วทำให้คุณต้องตัดสินใจ นะคะแล้วเซนส์คุณนะโบเชื่อว่าเซนส์คุณไม่พลาดหรอก ทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่กรณีของคุณกันดีกว่านะคะ คู่กรณีของคุณคือใครนะคะ และเขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ คู่กรณีของคุณคือใครและเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นชาวกรกฎได้นะคะ พฤษภกันมังกรได้นะคะ อืม มีราศีสิงห์ด้วยนะคะ มิถุนตุลกุมได้ตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลขเก้าเยอะๆนะคะ เลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเนาะทีนี้ที่เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่อะถามว่าคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงโบรู้สึกได้เลยว่าเขาอะ รู้สึกผูกพันกับคุณ รู้สึกว่าอยากอยากขอโอกาสจากคุณ ถ้านะวันนี้คนที่เงียบไปหรือคนที่ไม่ได้ action อะไรคือคุณนะคะเขาอยากจะขอโอกาสจากคุณ เขาอยากจะขอโทษ เขาอยากจะให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันที่มันเกิดขึ้นนะที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคอะรู้สึกแบบทำให้คุณคิดเยอะคิดมากเป็นกังวลอะให้ ให้เขาได้มีโอกาสแก้ตัวนะเขาอยากจะขอโทษ เขารู้สึกผิดค่ะรู้สึกผิดเขากลัวเขาเขากลัวว่าเขาจะเสียคุณไปนะเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่อะเพราะว่าเออมันมันเป็นพลังงานของคนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้กลับคืนมานะคะอยากให้มันเป็นเหมือนเดิมนะอยากจะรักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้นะคะอยากจะใจดีนะคะอยากจะให้ให้คุณใจดีกับเขานะคะแล้วก็ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะปรับเข้าหาคุณเพราะว่าเห็นในเคสเนี้ยใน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 ลักษณะนี้เนาะมันคุณกับเขาค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะนะคะเช่นอยู่ต่างชาติต่างภาษานะคะพูดกันคนละภาษาหรือว่าอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรืออะไรใดๆที่ครอบครัวแตกต่างกันหรือไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยบางผู้บางคนห่างกันแบบอายุห่างกันก็ห่างกันมากๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ปีสองปีแต่มันถึงนู่นเลยอ่ะเจ็ดแปดเก้าปีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เป็นทรงแบบบางคนน่ะได้แฟนแก่เออแฟนแก่หรือเราอาจจะเป็นเออแก่กว่าเป็นรุ่นพ่อรุ่นอะไรอย่างเงี้ยรุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเราอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเช่นเช่นเอ่อเราอาจจะแก่ประสบการณ์มีประสบการณ์เยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำอ่ะบางครั้งบางทีเราเคยผ่านมาแล้วฉันรู้แล้วว่าเธอทำอะไรอ่านเกมออกอ่านทางเธอออกตัวคุณเลยก็ก็เลยแบบมาโฟกัสที่ตัวเองมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยโหมดนี้ไม่ดีเลยว่ะคุณเป็นแบบนี้ไม่ดีเลยว่ะเออมันมันมันเป็นในลักษณะนี้นะคะทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่า ถ้าอยากจะอ่ามีบทสรุปและคำแนะนำอะไรนะคะให้กับคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้าง ขอบทสรุปและคำแนะนำหน่อยค่ะบทสรุปและคำแนะนำค่ะ The Tower ขึ้นอีกแล้วอืมเมื่อกี้ก็ขึ้นของคนโสดไป อืม The Tower กำลังบอกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดูเหมือนจะมีมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะทำให้มีผลกระทบกับจิตใจคุณพอสมควรแล้วเหมือนคุณกับเขาได้มีการพูดคุยกันเนาะแล้วก็อาจจะบางคนน่ะอาจจะถึงขั้นแบบรู้ว่าเขาแอบมีใครนะคะแอบแอบแอบเก็บแอบซุกใครไว้แอบเก็บใครไว้หรือแอบเก็บความสัมพันธ์หนึ่งไว้แล้วคุณเพิ่งเพิ่งจะรู้หรืออาจจะหมายความว่าเขาแบบโกหกคุณบางสิ่งบางเรื่องบางอย่างแล้วบังเอิญว่าคุณน่ะมารู้ทีหลังแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบโกรธแล้วรู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปรับรู้หรือเราพยายามรับรู้ในเรื่องของเขาอะถ้ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะ move on ไม่ได้เราอะไรใดๆไม่ได้ก็อย่าโวยวายไปเลยนะอย่าใจร้อนอย่าโวยวายมีสติเยอะๆนะคะเพราะบางครั้งบางทีอะถ้าสมมุติว่าเราอะ นะถ้าเราใช้หัวใจอะเราก็ต้องมีสมองด้วยนะเราอย่าแบบใช้หัวใจไปพร้อมกับอารมณ์เพียงอย่างเดียวนะคะแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีโอกาสพัฒนาไปได้ไปในทิศทางที่ดีเองนะคะก็ไพ่ก็บอกมาในลักษณะนี้แต่ใดๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะโบก็จะย้ำว่าดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมดึงดูดพลังงานด้านดีไปให้ได้มากที่สุดอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไปถ้ามีคำแนะนำอะไรผ่านหน้าไพ่ที่สามารถสามารถปรับใช้ได้ก็ลองไปใช้กันดูและถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่อยากจะดูเพื่อที่จะให้เป็นดวงของคุณเองเลยคุณจะได้รู้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาไหมและเป็นคู่แบบไหนต้องปรับกันยังไงอยากมีเขาในความสัมพันธ์นะอยากเก็บเขาไว้อะต้องทำอย่างไรหรืออยากเลิกกับเขาต้องทำยังไงอยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้แบบรู้ว่าอนาคตจะต้องแบบเดินเดินไปต่อแบบไหนหรือจะเลือกใครดีแนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวโดยเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีมาดูเป็นการส่วนตัวโดยการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมานะคะนะก็อ่านรายละเอียดก่อนทำการแอดไลน์มานะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะที่สถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำค่ะคนมีคู่ชาวธาตุน้ำค่ะคนมีคู่ชาวธาตุน้ำนะคะ ไพ่เด้งไปใบหนึ่งไม่ดูนะจ๊ะ <laughs> ชาวธาตุน้ำคนมีคู่ค่ะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรคนมีคู่ชาวธาตุน้ำค่ะเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะดูเหมือนกับว่าตัวคุณและตัวเขานะคะช่วงระยะนี้มีการหันหน้าเข้ามาคุยเข้ามาตกลงเข้ามาเคลียร์นะมีการคุยกันมากขึ้นมีการสื่อสารกันมากขึ้นคนนึงอ่ะอาจจะพูดเยอะหน่อยแต่อีกคนนึงก็อาจจะแบบว่าเออฟังเป็นผู้ฟังที่ดีนะต่างคนต่างมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองคงจะตกลงคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออะไรที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเช่นวางแผนชีวิตเนาะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน step เรื่องของการงาน step เรื่องของเอ่อการพัฒนาความสัมพันธ์ step เรื่องของการสร้างครอบครัวหรืออะไรใดๆก็ตามในช่วงระยะนี้นะคะเพราะดูเหมือนกับว่าไพ่ออกมาในลักษณะที่ว่าคุณน่ะช่วงระยะนี้ไม่ว่าคุณจะพูดหรือจะทำอะไรนะคะ คนที่คุณรักเชื่อค่ะนะแฟนคุณสามีคุณภรรยาคุณเชื่อค่ะนะคะช่วงระยะนี้ตัวคุณคุณเองค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่มีน้ำหนักอะพูดอะไรก็มีน้ำหนักพูดอะไรก็ดูมี power ไปหมดเลยนะคะเขาก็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 ฟังคุณเออช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะได้อะไรก็ได้อะเออแล้วใช้ปากนะใช้ปากในงานแบบออดอ้อนหรือว่าบางบีบบังคับก็แล้วแต่เอาแล้วแต่สไตล์ของคนนะเนาะว่าอยากจะได้อะไรนะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่า คู่กรณีของคุณนะคะแฟนของคุณเขาคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะในช่วงนี้นะ คู่กรณีของคุณคือใครเขาอาจจะเกิดในราศีกันได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ โอเค มีความเป็นมิถุนตุลกุมมีนกรกฎพิจิกและราศีกันนะคะ หนักๆไปที่ราศีมีน ราศีกัน ราศีมิถุนเนาะ สิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีนะ โบรู้สึกว่าบางผู้บางคนมีแฟนอายุเยอะกว่า เออ เป็นแบบว่า sugar daddy นะ sugar daddy sugar mommy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็ ก็เป็นสไตล์ของคนที่แบบว่าเอาใจใส่ เออ เขารักคุณค่ะ เขารักคุณ เขายัง เขายังเห็นภาพอนาคตระหว่างคุณกับเขาไปในทิศทางที่ ที่ตรงกัน อืม แต่การแสดงออกของเขาอะมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาเองอะคุณกับเขาอะน่าจะ น่าจะอยู่กันในลักษณะของครอบครัวเนาะ พี่กับน้องถ้าอายุเยอะ อายุแต่แบบต่างกันมากๆ ก็เหมือนแบบถ้าคนอื่นมองก็คิดว่าเป็นพี่กับน้องอะไรอย่างเงี้ย เออ มองมา มองมาที่คุณไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็น เป็น เป็นที่ปรึกษาที่ดีในชีวิตนะคะ แฟนของคุณน่ะมองว่าคุณคือที่ปรึกษาที่ดี คือคนที่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วมีความสุขค่ะนะ สามารถทิ้งตัวได้นะคะ ก็ยังเป็นคนที่ ยังสนอกสนใจคุณอยู่นะคะ แอบส่องแอบมองคุณหนักมากเลยช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ในบ้านก็แอบส่องตามดูตามแบบ เออ กล้องวงจรปิดนะ หรือว่าคุณจะเล่นโซเชียลมีเดียนะ เขาก็แอบดูคุณบนโซเชียลมีเดียนั่นแหละนะ ช่วงนี้ให้ความสำคัญกับคุณพอสมควรนะคะ ทีนี้ถ้ามันหวานขนาดนี้ก็ไม่ต้องให้คำแนะนำแล้วมั้งไพ่เนาะ <laughs> นะ ขอดูบทสรุปและคำแนะนำหน่อยค่ะ บทสรุปและคำแนะนำในความสัมพันธ์ในครั้งนี้หน่อยค่ะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า ให้กับคนมีคู่นะคะ อืม Tower ขึ้นดีจังเลย ฮะ สามสถานะเลยนะ The Tower ขึ้นเนี่ย เออ ไพ่บอกว่าสถานการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเราไม่ได้คาดฝันไม่ได้คาดคิดอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ โบว่าคุณน่าจะผ่านบททดสอบกันมาได้แหละ อืม โบว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันที่ผิดใจกันเนาะ หรือที่แบบต้องต้องปรับเยอะมากนะคะ แต่ว่าเหมือนไพ่มันบอกว่ามาในช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่มันพ้นแล้วอะ มันหลุดพ้นเหมือนมันมีการเริ่มต้นใหม่อะ มันมีการตัดจบบางปัญหาบางสิ่งบางอย่างและเคลียร์กันเข้าใจแล้วมันมีการเริ่มต้นใหม่ในช่วงระยะนี้นะคะ ไพ่แอบมาบอกในลักษณะที่ว่าถ้าตอนนี้คุณกับเขาว่ามีปัญหาอย่างที่บอกมานะคะ หรือกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในลักษณะนี้นะ ก็สิ่งที่หน้าไพ่อยากจะแนะนำก็คือทำเหมือนวันแรกที่คุณเริ่มคบกันที่คุณจีบกันนะคะ นะ ทำเหมือนวันแรก วันแรกเป็นยังไง วันนี้ก็อยากให้เป็นแบบนั้น เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเนาะ ไพ่ค่อนข้างที่จะสวยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าเหมือนมันมีการเริ่มต้นใหม่นะ มันมีการเริ่มต้นใหม่ที่ ที่เหมือนมีการแบบจีบกันใหม่ อ่า เชื่อฟังกันใหม่ เออ ตีตบกันใส่กรอบใหม่อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือดีดีดีนะ ใครที่วางแผนอะไรยังไงกันไว้ก็มีโอกาสที่จะแบบได้เริ่มได้เริ่มทำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เฮ้ยดูแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะกับหน้าไพ่นะ เอ๊ะกับหน้าไพ่แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆน้อมรับพลังงานกันไปนะคะอะไรที่ดีๆดึงดูดไปอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะคะ อะไรที่ปรับไปใช้ได้ปรับใช้ได้และใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว มาเช็คพลังงานว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหนและความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในอนาคตจะเป็นยังไงเป็น step step นะคะ หรือแม้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เราจะต้องปรับยังไงต้องจูนกันยังไงให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ และสิ่งที่เราอยากจะบอกนะคะ ก็คืออย่างอย่างโบอยากจะบอกนะโบโบเองมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นการที่โบจะแนะนำใครโบไม่ได้เอาแค่ชีวิตของตัวเองเป็นหลัก ตัวเองอะแต่งงานอยู่กับแฟนมา สิบกว่าปีนะสิบกว่าปี ผ่านการแต่งงานมาแล้วสองครั้งด้วยนะคะผ่านการมีชีวิตมาแล้วอะไรใดๆมาแล้ว เพราะฉะนั้นตัวโบเองอะไม่ใช่ว่าโบจะแนะนำคุณเพียงอย่างเดียวจากชีวิตโบแต่โบสามารถเอาพลังงานต่างๆที่แบบอยู่รอบตัวโบอะคนที่อยู่รอบตัวโบ หรือแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับชีวิตคู่อะค่ะ มาเล่ามาสื่อสารให้คุณฟัง เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่นะคะนะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ขอบคุณสำหรับการกด subscribe และขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ